มาจำวัดอยู่ที่นี่ เพื่อพระพุทธศาสนาของเราจะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น
ไม่ ออกไป โอ้ยออกไป
ตอนนี้ไม่มีพระประจำอยู่ที่นี่เลย
ผู้วิเศษแห่งเขามันดงดงรัก
อุตบะ พร้อมกับวัด ไพรพัฒนา
นี่มันเป็นอาการของผีปอบเข้านี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอการมาทำบุญเนี่ยนะ จะกลางวันหรือกลางคืนมันได้บุญ
โยม มาขอบิณฑบาตโยม
ไก่ตัวนี้สวยเหลือเกินข้าขอแล้วกันนะพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันอีกครั้ง
ถ้าขอไปปรึกษาท่านหลวงพ่อก่อน
กลางคืนพระจำศีลกันหมดแล้ว
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เฮ้ย มีข่าวดีมาบอกครับผู้ใหญ่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ด้วย
หนักหนักเน้นเน้นนะหลวงพ่อ โอ้ย
เจอหลวงปู่อยู่บนศาลานะครับ
ผมก็เป็นคนที่จังหวัดสุรินทร์นี่
ទើបអញ្ជើញគ្រូតូចគ្រូធំមកគ្រួង។